Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella.
Ella no me da problema, ella, ella, eh, eh, eh. A mí no me da problema, ella, ella, no.
พี่เจก็อัปเดตให้ตลอดเลยว่าแบบเรื่องถึงไหนแล้วถึงขั้นตอนไหนแล้วแบบเออได้รถมาแล้วนะแบบต้องทำอะไรบ้างแบบอัปเดตให้ตลอดพี่เจแบบเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากแบบมีอะไรก็แบบคอย
อ่า โอเค
support คอยช่วยเหลือตลอดให้คำปรึกษาตลอด
โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่เลแล้วก็พี่โอนะครับผมก็ วันนี้นะครับเราจะมาส่งมอบนะครับ isuzu นะครับผม Highlander นะครับรุ่น Z นะครับผมสีบรอนซ์เงินนะครับสวยๆคันนี้เลยนะครับก็อยากจะขอสัมภาษณ์ลูกค้าเนาะสั้นๆนิดนึงนะครับว่า ในการซื้อรถกับเราเนี่ยนะครับขั้นตอนต่างๆหรือว่าการดูแลของเซลล์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็คุณเลครับคุณเลรู้จักผมจากไหน
ก็แรกๆเลยคือเดิมเคยใช้ตอนซื้อรถคันแรกค่ะก็คือซื้อกับพี่เจ
อ่าครับผม
อ่า
ลูกค้าเคยซื้อรถกับผมแล้วหนึ่งคันเนาะแต่เป็นยี่ห้ออื่นนะครับแล้วก็อ่าก็เราเป็นเพื่อนกันใน
อ่า
Facebook พอดีเนื่องจากว่าเคยแอดกันมาใน
ใช่เป็นเพื่อนใน Facebook
Facebook แล้วนะครับแล้วทีนี้ลูกค้าเห็นว่าผมย้ายค่ายมาเนาะแล้วก็มีแผนจะเปลี่ยนรถพอดี
ใช่ก่อน
ก็เลยมีการปรึกษาพูดคุยกันใช่ไหมครับ
ก่อนหน้านี้ก็มองหาอยู่ว่าแบบเอ้ยแบบจะไปดูที่ไหนจะไปปรึกษาใครก็พอดีว่าเห็นพี่เจแบบมาเปลี่ยนมาเป็น
โอเค อ่าครับผม
isuzu พอดีก็เลยมาเข้ามาคุยกับพี่เจค่ะ
อ่าย้ายค่ายมาพอดีนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นการซื้อรถคันที่สองแล้วเนาะเรื่องของการดูแลหรืออะไรต่างๆเนี้ยก็อยากจะให้พูดถึงอ่าเผื่อให้ลูกค้าท่านหนึ่งเขาทราบนิดนึงนะครับก็ขั้นตอนในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เนี่ยมันยุ่งยากไหมครับผมได้มีคำแนะนำอะไรให้คุณเลบ้างไหมเอ่ย
ไม่ยากเลยค่ะก็คือแบบพี่เจแบบเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากแบบมีอะไรก็แบบคอย support คอยช่วยเหลือตลอดให้คำปรึกษาตลอดแบบ
โอเค ก็ขอให้ได้ข้อมูลแล้วก็ผมก็จะได้ช่วยได้เนาะแบบนั้นเนาะแล้วก็คันนี้ก็ไฟแนนซ์ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับใช้เวลาไม่ได้นานเลยเนาะ
อ่า ประมาณแค่อาทิตย์กว่าๆเองค่ะ
โอเคก็ประมาณนี้นะครับทีนี้หลังจากที่ไฟแนนซ์อนุมัติแล้ว ผมดำเนินการอะไรยังไงต่อบ้างครับคุณเล
ก็พี่เจก็อัปเดตให้ตลอดเลยว่าแบบเรื่องถึงไหนแล้วถึงขั้นตอนไหนแล้วแบบเออได้รถมาแล้วนะแบบต้องทำอะไรบ้างแบบอัปเดตให้ตลอดเลยค่ะ
อ่า โอเค มีการอัปเดตเนาะว่ารถในสต็อกเรามีไหมรุ่นนี้สีนี้เหลือกี่คันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอหลังจากที่เราเบิกรถจากสต็อกมาปุ๊บเราก็ส่งรูปให้ลูกค้านะครับขั้นตอนการแต่งต่างๆรถไปถึงไหนแล้วก่อนมารับรถเนาะ
ใช่ ใช่
ทุกอย่างก็อัปเดตให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็วันนี้มาถึงวันรับรถแล้วเป็นยังไงบ้างครับรถโอเคไหม
โอเคค่ะถูกใจถูกใจมากค่ะ
<laughs> ถูกใจไหมครับถูกใจไหมครับ ถูกใจนะครับก็อยากให้คุณเลนะครับฝากถึงลูกค้าสมมุติว่ามีคนดูคลิปนี้อยู่แล้วจะตัดสินใจซื้อรถกับผมหรือว่าจะซื้อรถยี่ห้อนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับคุณเลจะฝากถึงว่ายังไงได้บ้างครับ
ก็อย่างแรกเลยค่ะก็คือมั่นใจได้เลยแบบพี่เขาแบบให้ความช่วยเหลือเต็มที่แบบทุกๆเรื่องไม่ว่าอ่าแบบลูกค้าอาจจะแบบมีปัญหานั่นนี่นู่นแบบทุกอย่างอะค่ะพี่เขาแบบคอย support จริงๆ
โอ้ขอบคุณมากครับก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ไว้วางใจให้ผมได้ดูแลการออกรถใหม่ครั้งนี้เนาะขอให้รถคันนี้เป็นรถขนเงินขนทองนะครับนำพาแต่ความสุขความเจริญมาให้แล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับขอบพระคุณคุณเลคุณโอจากใจนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสได้ดูแลครับผมขอบคุณครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงครับที่รับชมคลิปของเซลล์ตัวเล็กๆฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดถูกใจคลิปกดติดตามช่องของเซลล์ตัวเล็กๆนะครับไว้จะทำคลิปดีๆมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณจากใจเซลล์ตัวเล็กๆครับ